ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนเดินทางเข้าประเทศอินเดีย หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ พักอยู่ที่ดอยศรีกุตระเมืองมอตมะพอสมควรแล้ว ก็ลงเรือข้ามฟากกลับมาเมืองมะละแมง พักที่มะละแมง3 วัน แล้วโดยสารเรือไปกัลกัตตาประเทศอินเดีย ขึ้นรถไฟไปเมืองพาราณสี แล้วไปนมัสการสังเวชนียสถาน และปูชนียสถานที่สำคัญต่างๆ จากการบอกเล่าของหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโปบอกว่าหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อท่านเดินทางไปเนปาลอยู่ทางเหนือของอินเดีย และทางใต้นั้นท่านได้ลงเรือสำเภาข้ามไปที่เกาะศรีลังกาด้วย หลวงปู่บอกว่าการท่องเที่ยวอยู่อินเดียนานไม่ได้ เพราะมีปัญหาเนื่องด้วยอาหารและการบิณฑบาตจึงต้องเดินทางกลับมาจำพรรษาในเมืองไทย